ฉันไม่ติดแล้วกับแฟนฉันนั้นติดแกมากกว่า หัวใจตอนนี้ไม่ว่างเพราะมีเธออยู่ข้างๆนี่ไง เธอและกันอยู่เธอทุก
เป็นนางเอกที่มีงานแสดงให้เห็นตลอดนะคะ แล้วก็รอคิวออกอากาศอยู่อีก 2 เรื่องค่ะ แต่ช่วงนี้งานแสดงก็ถูกถามถึงไม่เท่าเรื่องเพลงนะคะ เพราะว่ายอดวิวเพลงแฟนผมน่ารักของโบว์ เมลดาค่ะ มีคำร้องติดหูเล่นสำนวนน่ารักน่ารัก อย่างที่ร้องว่าฉันไม่ติดแล้วกาแฟ ฉันนั้นติดแกมากกว่า กับท่อนฮุกค่ะ แฟนผมน่ารักจังเลยครับนะคะไปโดนใจ TikToker ตามมาฟังเพลงกันจนขึ้นไปแล้วคุณผู้ชม 12 ล้านครั้ง 12 ล้านวิวนะคะ นับว่าไม่น้อยเลยสำหรับเพลงที่เพิ่งจะทำมาครบ 1 เดือนเท่านั้นเอง ก็เลยอัปเดตโอกาสค่ะที่มาจากเพลงนี้นะคะ ให้ฟังก่อนงานละครอีกแล้วค่ะ เรื่องเพลงเป็นเรื่องถนัดของโบว์ เมลดาอยู่แล้วนะคะ ตามที่แฟนละครจะรู้แล้วค่ะว่า 10 ปีแล้วโบว์ เมลดานะคะเคยเป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ป Kiss Me Five ค่ะ ซึ่งตอนนั้นทั้งร้องทั้งเต้นตอนอายุ 16 เท่านั้นเอง พอขยับมาเป็นนางเอกก็ได้ร้องเพลงประกอบละครมาหลายเรื่อง เพียงแต่จังหวะนี้ค่ะ เพลงเป็นกระแสสนใจเท่าๆกับชีวิตส่วนตัว และหากรับงานนะคะ ก็จะมาพร้อมกับคำถามเลยว่าร้องเพลงด้วยได้ไหมซึ่งนี่ก็เป็นโอกาสที่เพิ่มมากับงานโชว์ของนางเอกค่ะ
คนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลยแต่ผมน่ารัก ใครจะมองว่าผมข้างรัก
ก็ง่ายขึ้นนะคะแบบเขาก็ request เลยว่าขอเพลงโบได้ไหมอย่างเงี้ยอยากให้โบร้องเพลงตัวเองอะไรเงี้ยน่ารัก ใช่ happy มากชอบ ก็น่าจะใช่ค่ะก็คือแต่เวลาเราจะไปร้องเพลงคนอื่นอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าเออเราต้องแจ้งทางนักร้องก่อนว่าเราขอร้องเพลงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาโอเคเราก็ได้ร้อง
It was all last time, true as it can be.
เพลงเดียวไม่พอค่ะ ขอเพิ่มอีกเพลงหนึ่ง คราวนี้โชว์คู่กับหนุ่มเดอะทอยค่ะ ร้องเพลงตามคอนเซปต์ของงานที่รับบ้างนะคะ ก็ทำให้โชว์ของโบว์ เมลดาหลากหลายขึ้นด้วย ซึ่งตัวโบเองค่ะมีข้อสังเกตว่าแนวทางของพระเอกนางเอกที่จะทำซิงเกิลก็มีให้เห็นมากขึ้นนะคะ ตัวเธอเองเป็นการทำผ่านมุมมองความรักค่ะ ส่วนนางเอกในสังกัดเดียวกันแต้วณฐพรก็เป็นศิลปินเต็มตัวเหมือนกันกับซิงเกิลที่ 2 แล้ว และยังมีอีกหลายคนนะคะได้รับโอกาสอย่างเช่นเกรซกาญจน์เกล้าพีคภัทรศยาใหม่ดาวิกาเอง ก็มีเพลงเหมือนกันเพลงชอบปะเนี่ยใหม่เนี่ยเขาปล่อยตามหลังโบมาประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะนับเป็นสีสันเพลงนะคะจากนางเอก 5 คนที่หันมาจับไมค์และสร้างท่าเต้นท่าจำกันในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันเลยค่ะ
แล้วทอยเคยเต้น
โชว์หนึ่งที่เราถนัดด้วย แล้วก็เราก็สามารถ performance ได้แบบเป็นตัวของตัวเอง ให้งานแบบว่า ดูเป็นกันเองมากขึ้นด้วยซ้ำเวลาเราร้องเพลงเงี้ยทำงานเงี้ยมันก็จะได้ง่ายมากขึ้น เวลาเราแบบน้องโบร้องเพลงได้ไหมร้องเพลงได้สามารถเต้นได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็ดี ลูกค้าก็จะได้แบบว่าเลือกได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ใส่รองเท้าผ้าใบบ่อยไหม
เทียบแฟนคลับค่ะระหว่างนักแสดงหญิงกับนักแสดงชายเนี่ยอาจจะลดหลั่นกันไปตามกระแสของงานด้วยนะคะ
บ่อยกว่าส้นสูงไหม
กับโบเองมีแฟนประจำค่ะ ที่ตอนมีงานภาพยนตร์ออกฉาย มีเขาไปเหมาโรงดูกันมาแล้ว ให้กำลังใจกันไป มากันแบบเสมอต้นเสมอปลายนะคะ และถือว่าการทำเพลงเนี่ยก็เพิ่มฐานแฟนคลับที่มาจากหลาย ๆ ทางมากขึ้นค่ะ